จุดเริ่มต้นของการขาดทุนมหาศาลของการบินไทย มาจากการอนุมัติจัดซื้อฝูงบิน Airbus A340 ในยุครัฐบาลทักษิณ เห็นสภาพของเครื่องบินการบินไทยฝูงนี้ต้องอุทานว่า สภาพ การดำเนินการจัดซื้อ ชง และเซ็นกัน ในช่วงปี 2545 ถึง 2547 นายทักษิณ ชินวัตร เป็นนายกรัฐมนตรี นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ เลขาธิการพรรคไทยรักไทย เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม คณะทำงานตรวจสอบข้อเท็จจริงในการบริหารกิจการของบริษัท และปัญหาการทุจริต บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน พลตำรวจโท ชาญเทพ เสสเวช เป็นประธานคณะทำงาน รายงานผลการตรวจสอบให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ที่กำกับดูแลการบินไทยในขณะนั้น คือนายถาวร เสนเนียม ได้ทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีและประธาน ปปช. เมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 2563 ผลการตรวจสอบระบุชัดว่า ในปี 2551 ปีแรกที่การบินไทยขาดทุนมากที่สุดถึง 21,450 ล้านบาทนั้น เป็นผลสืบเนื่องมาจากการจัดซื้อเครื่องบิน A340-500 และ A340-600 จำนวน 10 ลำ พิสัยไกลพิเศษขนาด 4 เครื่องยนต์ มูลค่าตามบัญชี 53,043 ล้านบาท ภายใต้แผนรัฐวิสาหกิจ และโครงการจัดหาเครื่องบินตามแผนวิสาหกิจช่วงปี 2546 ถึง 2547 เครื่องบินรุ่นดังกล่าวเข้าประจำการตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2548 ทำการบินเส้นทางบินตรงกรุงเทพนิวยอร์กและกรุงเทพลอสแอนเจลิส โดยใช้เวลาทำการบินเพียง 3 ปีเศษก็ต้องหยุดบิน เพราะขาดทุนทุกเที่ยวบินถึง 12,496 ล้านบาท การบินไทยปรับเปลี่ยนเส้นทางบินไปยังเส้นทางอื่นรวมแล้ว 51 เส้นทาง ก็ขาดทุนทุกเส้นทางที่ทำการบิน ทำให้ขาดทุนจากการดำเนินงานไม่น้อยกว่า 39,859 ล้านบาท และต้องปลดระวางเครื่องบินก่อนกำหนด ลำสุดท้ายปลดระวางในปี 2556 ใช้เวลาในการเข้าประจำฝูงบินเพียง 6 ถึง 10 ปี เทียบกับเวลาการใช้งานของเครื่องบินโดยทั่วไปกำหนดไว้ 20 ปี ระหว่างจอดรอการจำหน่าย การบินไทยยังต้องประสบปัญหาขาดทุนจากการด้อยค่าของเครื่องบินไม่ต่ำกว่า 20,000 ล้านบาท รวมแล้วเครื่องบิน Airbus A340 จำนวน 10 ลำ ทำให้การบินไทยขาดทุนจากผลการดำเนินงานและการด้อยค่าไม่ต่ำกว่า 62,803 ล้านบาท หลังจากนั้นการบินไทยต้องออกหุ้นกู้มาช่วยเสริมสภาพคล่องของบริษัท และขาดทุนมากที่สุดในปี 2551 ถึง 21,450 ล้านบาท ในรายงานการตรวจสอบระบุชัดว่าการจัดซื้อเครื่องบิน A340-500 และ A340-600 จำนวน 10 ลำ การบินไทยไม่ปฏิบัติตามมติคณะรัฐมนตรีโดยเคร่งครัด โดยไม่นำความเห็นและข้อสังเกตของสภาพัฒน์และกระทรวงการคลังไปพิจารณา ล่าสุดปปช.ลงมติแต่งตั้งองค์คณะไต่สวนชุดใหญ่ สำนักข่าวอิสราเปิดเผยรายชื่อบุคคลที่ถูกกล่าวหาในกรณีนี้ 5 ราย ได้แก่ นายทักษิณชินวัตรดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม นายพิเชษฐ์ สถิรชวาล อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม นายธนงพิทยะ อดีตประธานกรรมการบริษัทการบินไทย และนายกนกอภิรดี อดีตกรรมการผู้อำนวยการใหญ่การบินไทย ทั้งหมดยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ ยังไม่ได้ถูกชี้มูลความผิด ยังไม่ได้ถูกศาลพิพากษาว่ามีความผิด น่าสนใจว่าจะเป็นการบกพร่องโดยสุจริต หรือทุจริตเชิงนโยบาย น่าเศร้าใจว่า ปัจจุบันยังไม่มีใครต้องชดใช้กับความเสียหายที่เกิดขึ้นกับการบินไทย สายการบินแห่งชาติที่ยิ่งใหญ่ในอดีต คุณอาจหลอกคนบางกลุ่ม บางคนได้บางเวลา
ผมเนี่ยได้ตั้งทำเรื่องหวยบนดิน ปรากฏว่าได้เงินมาเยอะแยะเลย ซึ่งเงินเหล่านี้มันเคยอยู่ในมือของนักเลงทั้งหลาย ผู้เจ้ามือหวยใต้ดินเนี่ยจะเป็นหัวคะแนนในการซื้อเสียงได้ดีที่สุด ผมก็เลยบอกว่าเราเอาจากใต้ดินขึ้นบนดินได้ไหม และเงินผมสัญญาว่าเงินเนี่ยจะไม่ใช้สักบาท เงินมันเป็นมาจากเงินโง่ๆอ่ะเรากลับไปสร้างคนให้ฉลาดดีกว่า นั่นก็คือเอาเงินเนี่ยกลับไปให้เยาวชนที่เรียนหนังสือเก่ง สอบชิงทุนกันที่หนึ่ง และให้ไปเรียนต่างประเทศ
แต่คุณหลอกคนทุกคนตลอดเวลาตลอดไปไม่ได้ ความจริงเรื่องหวยบนดิน2ตัว3ตัวในยุครัฐบาลทักษิณมีอยู่ว่าทักษิณสั่งการให้กองสลากเป็นเจ้ามือหวยเลขท้าย2ตัว3ตัวโดยไม่รอแก้ไขกฎหมายรองรับเพราะไม่ต้องการให้เงินจากการขายสลากถูกจัดสรรเข้าเป็นรายได้แผ่นดินไม่เสียภาษีสารพัดอย่างแถมกู้เงิน 20,000 ล้านจากธนาคารออมสินมาสำรองหน้าตัก สลากเลขท้าย 2 ตัว 3 ตัวนั้นเป็นสลากกินรวบที่กองสลากอาจขาดทุนบางงวดเหมือนเจ้ามือหวยบนดินไม่มีการจำกัดวงเงินรางวัลเป็นเรื่องการพนันขันต่อแล้วก็เคยขาดทุนจริงๆ7งวด ยิ่งกว่านั้นรายได้จากการขายหวยบนดินก็ไม่ได้จัดสรรปันส่วนนำส่งเข้าเป็นเงินแผ่นดินจากกฎหมายสลากกินแบ่งแต่ใช้อุบายออกระเบียบใช้จ่ายเงินเองที่คุยโม้โอ้อวดว่านำเงินหวยบนดินมาเป็นทุนการศึกษาเป็นโครงการช่วยเหลือเด็กยากจนต่างๆนานานั้นเท่าที่มีตัวเลขนำมาอ้างกันเป็นแค่เงินส่วนน้อยแต่ในระหว่างดำเนินโครงการหวยบนดินตั้งแต่งวด1สิงหาคม46ถึงงวด16กันยายน49ได้เงินจากการขายหวยบนดินทั้งสิ้น 123,339 ล้านบาทหักเงินรางวัลจ่ายให้ผู้ถูกรางวัล 69,242 ล้านบาทเหลือกำไรอยู่มากกว่า 50,000 ล้านบาททักษิณโมว่าเอาไปให้ทุนการศึกษาเด็กยังไงก็ไม่ถึงหมื่นล้านบาทแถมการใช้จ่ายเงินพวกนี้ไม่ผ่านการตรวจสอบของสตง.สรุปว่ายังมีเงินที่กินมาจากชาวบ้านไม่ต่ำกว่า 40,000 ล้านบาทหายไปไหนไม่มีหลักฐานชี้แจงมาจนถึงทุกวันนี้ ลองคิดว่าเงิน 40,000 ล้านบาทในยุคนั้นหายไปในหลุมดำการเมืองกินกันพุงกางขนาดไหน ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิพากษาคดีทุจริตหวยบนดินระบุชัดเจนว่าการจำหน่ายสลากดังกล่าวเป็นการจัดให้มีการเล่นพนันซึ่งสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นเจ้ามือรับกินรับใช้โดยไม่มีกฎหมายให้อำนาจการใช้จ่ายเงินรายได้ไม่มีการกำหนดวัตถุประสงค์ให้ชัดเจนและไม่ปรากฏว่าได้รับการตรวจรับรองจากสตง.ในทุกกรณีมิได้ดำเนินการให้ถูกต้องตามระเบียบราชการในทุกขั้นตอน ศาลพิพากษาลงโทษนายทักษิณชินวัตรผิดอาญา157จำคุก2ปีไม่รอลงอาญาออกหมายจับเพื่อบังคับตามคำพิพากษา น่าอนาถนักปัจจุบันทักษิณยังหนีโทษจำคุกหนีหมายจับอยู่ต่างประเทศยังบิดเบือนกลบเกลื่อนปั่นหัวสาวกจากแดนไกล